ในทางดาราศาสตร์ แนวคิด โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล คือแนวคิดที่เก่าแก่ที่ว่าเอกภพทั้งหมดโคจรรอบโลก แล้วโลกจะอยู่ตรงกลาง เป็นแนวคิดของกรีกโบราณ โดยมีทอเลมีและอริสโตเติลให้การสนับสนุน อริสโตเติล อริสโตเติลเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล โลกจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ในขณะที่ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ และดาวฤกษ์ต่างๆ พากันโคจรรอบโลกเป็นวงกลม ปโตเลมี ปโตเลมี นักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์ชาวกรีก ได้เพิ่มเติมแนวความคิดของอริสโตเติลให้สมบูรณ์มากขึ้น โดยสร้างแบบจำลองจักรวาลขึ้นมา โดยให้โลกเป็นจุดศูนย์กลาง ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยทรงกลมที่ขยายใหญ่ออกเป็นชั้นๆ แบบจำลองของปโตเลมีมีวิธีการคำนวณตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้า จึงทำให้ได้รับการยอมรับรวมไปถึงศาสนจักรด้วย เพราะแบบจำลองนี้มีความสอดคล้องกับบันทึกในพระคัมภีร์ไบเบิล copernicus copernicus นายแพทย์นักคณิตศาสตร์นักดาราศาสตร์ชาวโปล ประเทศโปแลนด์ เป็นบุคคลแรกที่กล่าวถึงทฤษฎีเกี่ยวกับการหมุนของระบบสุริยะว่า ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ซึ่งมีโลกและดาวเคราะห์อื่นๆหมุนรอบอยู่ ผลงานของ copernicus ชื่อ On the Revolution of the Celestial แต่เนื่องจากศาสนจักรโรมันคาทอลิกเป็นปรปักษ์กับทฤษฎีของเขาหนังสือจึงไม่ได้ตีพิมพ์ ต่อมานานถึงหนึ่งร้อยปีก็ได้รับยกย่องจากทฤษฎีของกาลิเลโอและเคปเลอร์ ที่ว่าดาวเคราะห์เคลื่อนที่เป็นวงรี และดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ยืนยันทฤษฎีของ copernicus เคปเลอร์ เคปเลอร์ นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมนี ผู้มีส่วนช่วยในการปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์ เขาสานต่อความคิดของกาลิเลโอว่า ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์มีกฎอยู่สามข้อ คือ กฎแห่งวงรี คือ มีดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี กฎแห่งการกวาดพื้นที่ และกฎแห่งคาบ คือคาบในการโคจรรอบดวงอาทิตย์